กลับกันมาเหมือนเดิมนะครับผม Cryptocar สวัสดีเพื่อนๆอย่างเป็นทางการที่น่ารักทุกคน วันนี้อยู่กับผมแบงค์นะครับ โอเค ผมว่าเพื่อนๆน่าจะรอคลิปนี้กันเยอะมาก เพราะว่าอาจจะซื้อรถกันแต่ละคัน หรือว่าบางคนก็มีเยอะกว่าผมแล้ว ก็วันนี้นะครับผมจะมาอัปเดตในส่วนของตัวเกมเพิ่มเติมให้นิดนึงละกัน แล้วก็จะมาสอนในการถอนนะครับ ไม่เป็นพูดว่าสอนดีกว่าเป็นขั้นตอนการถอนนะครับ ในการอัปเดตนะครับของ Cryptocar ตอนนี้คือเว็บไซต์โหลดนานมากนะเพื่อนๆ ไอหน้าเว็บไซต์กว่าที่ผมจะเข้ามาหน้านี้ได้ก็นานพอสมควรนะครับ ตอนนี้นะครับอัปเดตแรกนะครับตอนอย่างที่เพื่อนๆเห็นกันเลย ก็ในเรื่องของการเล่นเกมนะครับที่ในส่วนของ reward ลดลง ตอนแรกที่ 1 ได้ 13 ใช่ไหมตอนนี้ก็ที่ 1 ได้ 10 นะครับที่ 2 ได้ 7.5 นะครับที่ 3 อันนี้ผมไม่แน่ใจลืมนะครับในส่วนตรงนี้นะครับมีผลกระทบอะไรมากหรือเปล่า มันก็จะยืดระยะการคืนทุนนะครับผมให้กับเพื่อนๆนานขึ้นนั่นเอง ก็อย่างที่ผมบอกไปคลิปก่อนหน้านั้น หรือว่า 2 คลิปนะครับว่าถ้าเพื่อนๆจะมาลงทุนนะครับผมให้คำนวณไม่ใช่ว่าเป็นวันนะให้ตีเป็นเดือนดีกว่านะครับเผื่อมันมีอะไรเปลี่ยนแปลงหรือว่าเกิดอะไรขึ้นในส่วนของตรงนั้นเลย เพราะว่าตอนนี้ราคาเหรียญนะครับก็ลดลงมานะจากวันนี้24 ชั่วโมงนะครับต่ำสุดคือ 9 บาทเลยนะ 9.4 นะครับ แล้วก็เด้งขึ้นมาเหมือนกับเป็น sideway ขาขึ้นด้วยซ้ำก็ตอนนี้ผมมีทั้งหมด 169 เหรียญนะครับ 169 ก็ประมาณ 2,000 เกือบ 2,000 กว่าบาทเลย ก็ถือว่าประมาณกี่เหรียญ เดี๋ยวผมมาขอดูเป็นดอลลาร์แล้วกันนะเพื่อนๆก็วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมา swap ใน PancakeSwap แล้วจะมาดูค่าแก๊สกันนะครับว่าเท่าไหร่ ตอนแรกในคลิปแรกของผมไอตัวเหรียญอ่ะมันจะเด้งเข้ามาในส่วนของตรงนี้ใช่ไหมเพื่อนๆตรงนี้ใช่ไหมทีเนี้ยนะครับมันก็เลยย้ายมาใหม่สำหรับผมมาคิดว่าดี เพราะว่า1อ่ะมันมาอยู่ด้านนี้แหละเพราะเราเล่นเกมใช่ไหมล่ะ แล้วเราก็ต้องมากดเคลมตรงนี้นี่นะครับ อันนี้คือผมกดเคลมไปแล้ว แต่ถ้าเพื่อนๆยังไม่กดเคลมนะครับ มันจะมีวันที่บอกเห็นปะคือผมอ่ะก็จะมีวันที่ตรงนี้บอก ผมจะบอกเพื่อนๆอีกอย่างหนึ่งเลยนะครับ ถ้าเรารีบถอนเหรียญได้เร็วเท่าไหร่ยิ่งดี แต่ถ้าใครอ่ะเป็นคนที่ รอให้มันขึ้นไปขาย ให้มันเด้งขึ้นไป 13 บาทก่อนก็ได้นะครับ มันจะเป็น 0.445 มั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ ที่มันเคยขึ้นไป ตอนนี้คือมันเป็นไฮมันก็เป็น 0.4 ใช่ไหมล่ะ ก็สมมติถ้าเพื่อนๆแลกตอนที่ราคามันเพิ่มขึ้น เพื่อนๆก็จะได้ตัวมูลค่าเพิ่มขึ้นนั่นเองก็ดองไว้ก่อนละกัน แล้วอีกอย่างหนึ่งเราไม่ควรที่จะถอนบ่อยเพื่อนๆเปลืองค่าแก๊สนะ เพื่อนๆก็กำหนดตัวเองก็ได้ครับว่าจะถอน 1 อาทิตย์ต่อครั้ง หรือว่า 4 วัน 1 ครั้ง อันนี้ก็แล้วแต่เลยนะครับ วางแผนกันเอาเอง แล้วในส่วนของ Telegram นะครับ มีการอัปเดตยังไงต่อ เดี๋ยวผมไม่ได้เข้า Telegram นานพอสมควรนะ ตอนนี้คือกลุ่มนะครับถ้าเพื่อนๆเห็นในชุมชนที่ผมโพสต์บ่อยๆ ก็จะเห็นว่ามันจะมีของประเทศเรานะครับที่ user อันดับ 1 เลย ตอนนี้คือผมไม่แน่ใจว่าขึ้นอยู่อันดับ 1 หรือเปล่า ส่วนของในกลุ่มอ่ะก็คือคึกคักพอสมควรนะก็มีคนถ่ายในส่วนของตัวกราฟตัวอะไรนะครับ ก็กาวกันพอสมควร แล้วก็มีผู้ค่าแก๊สด้วยในส่วนของตรงนี้นะครับ อันนี้เพื่อนๆก็ติดตามผมอ่ะ เห็นโมเดลอยู่นะ เดี๋ยวผมจะให้เพื่อนๆดูนะครับโมเดล 3D ในมือถือนะจะออกมาแล้วนะครับ น่าจะหายไปแล้วแหละ เพราะว่าผมเห็นตั้งแต่เมื่อวานแล้ว มันเป็นโมเดลที่เท่มากนะครับ เป็นแบบ 3D แล้วก็รูปแบบกราฟิกอะใช้ได้เลย นี่ไงอันนี้ก็อีกหนึ่งตัวนะครับ จะเป็นอย่างนี้นะ ก็คือที่เราเล่นอยู่เป็น 2D นะครับ ไอตัวที่เราเล่นอยู่มันไม่ใช่เป็นส่วนของ PVP แล้วก็ PVC นะ ไอเนี้ยคือเราเล่นอยู่อะมันเป็นการสุ่มเหรียญเฉยๆนะครับ เหมือนกับว่าหารายได้ให้เราช่วงนี้อยู่ประมาณนี้เลย ก็วันที่ 30 เนี่ยจะเปิดในส่วนของ Market Price พอเปิดแล้วเพื่อนๆเพื่อนๆจะไม่สามารถสุ่มในส่วนของตัวรถได้แล้วนะครับ 1 ID เรานะครับ มีได้ทั้งหมดกี่คัน 10 คันใช่ไหม ทีเนี้ยเพื่อนๆอยากเพิ่มอีก 8 คันนะครับผมก็ต้องไปทำอะไรครับ ไปซื้อในส่วนของตลาด แล้วคือราคารถนะครับ ตอนแรกที่ผมบอกว่าราคามันจะถูกคอมมอนใช่ไหม ในส่วนกากสุดๆเลยนะครับ ไม่ถูกเพื่อนๆนะครับอย่างน้อยอ่ะคือเราไม่สามารถสุ่มกล่องได้แล้ว มันอาจจะไปตั้งอยู่ที่ 500 คา หรือว่า 600 คาก็ได้ เอากำไรอะไรเงี้ย แปลว่าคนที่ซื้อรถอ่ะ เขาจะมองระยะการคืนทุนอ่ะ มันจะเป็น 1 เดือน 2 เดือนอะไรอย่างนี้แล้วเนาะ ในส่วนของตรงนี้ ก็โอเคนะครับ เพื่อนๆเห็นโมเดลแล้วนะ ก็น่าติดตามพอสมควรนะครับ ในส่วนของตรงนี้เลย โอเคนะครับ ก็ประมาณนี้ในส่วนของ Telegram เดี๋ยวผมขอปิดนะ ผมรำคาญเสียงมากเลย ตึ้ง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  <laughs> โอเค และทีนี้นะครับ ก่อนอื่นเลยเพื่อนๆอาจจะยังไม่ได้เข้าเกมนี้หรือว่ามือใหม่ ก็ยังงงอยู่นะครับว่า เราจะเข้ามาหรือว่าเกิดความผิดพลาดโอนเหรียญไม่เข้าต้องทำยังไงนะครับ ผมบอกเพื่อนๆอย่างหนึ่งเลยในการโอนเหรียญนะ ต้องใจเย็นๆนะครับ คือวิธีการโอนเหรียญนะครับ ไอ้ข้างบนกระเป๋าข้างบนเนี่ยมันไม่ใช่กระเป๋าโอนนะ มันคือกระเป๋าของ ไอ้ Cryptocar นะครับ ที่อยู่ของ Cryptocar แปลว่าเพื่อนๆอ่ะโอนไปกระเป๋าเนี่ยนะครับ มีโอกาสไม่ได้คืนเหรียญนะ แต่ถ้าเพื่อนๆกดในส่วนของฝากนะครับ แล้วก็ใส่ไป 400 ตรงนี้มีโอกาสได้มากกว่านะครับ แต่ถ้าใครที่ติดต่อในส่วนของแอดมินยากหน่อยนะครับ ตรงนี้รอเวลาหน่อยละกัน แต่ผมว่าเพื่อนๆน่าจะได้เหรียญกันทุกคนแล้วนะครับ ถ้าโอนขั้นตอนนี้นะ เพราะว่ามีช่วงหนึ่งที่เหรียญไม่มันหักเหรียญแล้วเหรียญไม่เข้านะอ่ะเดี๋ยวเราไปถอนกันเลยดีกว่า กดถอนออกไปหมดเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะไปลงเรือกันต่อ ถ้าใครดูคลิปนี้อยู่แล้วก็ยังไม่ได้ดูคลิปเรือก็ลองไปย้อนกลับไปดูคลิปเรือกันก่อนละกันอ๋อโอเค จริงๆ <laughs> มันบอกว่าต้องถอน 164 นะครับ เพราะว่ามันต้องลบค่าฟรีนะครับ ฟรีที่ไม่มี R นะเพื่อนๆนะ5เหรียญนะครับ โอเค เรากดไปเลยนะครับ โอเค แล้วทีเนี้ยผมว่าน่าจะยืนยันในส่วนของ MetaMask แต่มันไม่ยืนยันครับผม มันไม่ยืนยัน MetaMask มัน หักค่าธรรมเนียมไปเลยในส่วนของกระเป๋านะครับ เรียบร้อยนะครับ ตรงนี้ โอ้โห ระบบนี้เหรอ ผมว่าถามว่าดีไหมมันก็ดีครับเพื่อนๆ แต่มันมีข้อดีกับข้อเสียนะในการถอนแบบนี้ ข้อดี1นะครับ ได้เผาเหรียญ ข้อเสียก็คือว่าค่าธรรมเนียมแพง <laughs> แพงจริงนะครับเพื่อนๆ5คาเพื่อนๆ5คาเลยนะครับ1เหรียญเลยนะค่าธรรมเนียม 1.8 เหรียญเกือบ2เหรียญเลยนะครับก็ถือว่า ผมว่าตรงเนี้ยนะครับในส่วนของ dev น่าจะปรับสั้นหน่อยจริงๆผมว่า มันเสียค่า fee ตรงเนี้ยดีนะครับแต่ก็อย่างน้อยอ่ะผมว่าสัก1คา2คาก็ได้เพราะว่าเผื่อให้ราคาเหรียญมันเพิ่มขึ้นในส่วนของตรงนี้นะ ผมว่าตรงนี้น่าจะแนะนำในส่วนของ dev ได้นะครับ เพราะว่า5คาผมว่าแพงเกินนะครับ เพราะว่าเรา run อยู่อย่าลืมเราอยู่ใน BSC นะเพื่อนๆแต่จะมาเสีย5คาอย่างเงี้ย50 บาทนะครับเพราะว่า BNB อ่ะตอนนี้นะครับอยู่ที่ผมดูนะ12 บาทนะครับในการทำธุรกรรมต่างๆ ถ้าเป็นอย่างเงี้ยคือ9บาทนะครับ9บาท10บาทนะอย่างที่เพื่อนๆเห็นกัน โอเคนะครับก็เราถอนไปเรียบร้อยแล้วเข้าในส่วนของ MetaMask แล้วผมจะแลกเป็น ในส่วนของ แป๊บนึงนะอยู่ไหนเนี่ยนี่ไง64คานะครับแล้วผมจะแลกเป็นในส่วนของอะไรดีเราเข้า PancakeSwap ก่อนละกันนะ ผมกำลังนึกอยู่จะแลกเป็น BNB แลกเป็น BNB นะครับก็แลกมา99เหรียญใช่ไหม เอ้ยไม่ถึง ผมจะไปลงเรือไม่ได้ <laughs> ผมลงเรือไม่ได้เรือมันขั้นต่ำคือเท่าไหร่เพื่อนๆ99เหรียญใช่ไหมแต่ผมมีไม่ถึงนะครับไอ้เมื่อกี้ที่ถอนมามีแค่66เหรียญเองถ้างั้นเดี๋ยวผมขอแลกเป็นในส่วนของ BNB ไว้แล้วกัน โอเคนะแล้วเราก็เลือกในส่วนของเหรียญคานะครับ แค่นี้เลยแล้วก็รอให้มันโหลดหน่อยอันนี้ผมจะตั้งเป็น 1% นะแต่ถ้าใครลอง1 0.1 0.5 ก็ได้แล้วแต่เพื่อนๆเลยอันนี้ผมขอแลกกลับไปเป็นในส่วนของ BNB เฮ้ยแป๊บนึง มันต้องยืนยันไอ้นี่อีกเดี๋ยวลองเป็นในตัวนี้ดู หรือว่ามันยังให้เรายืนยันในส่วนของเหรียญคาแล้วก็ยืนยันไปเถอะครับอันนี้ได้มาทั้งหมด58เหรียญนะแปลว่าลงเรือไม่ได้นะครับอันนี้ก็คำนวณผิดพลาดเดี๋ยวก็วันพรุ่งนี้ผมก็เคลมได้อีกนะเคลมได้อีก ก็เนี่ยแหละครับ164เหรียญเนี่ยแหละ ประมาณนี้แล้วก็แลกมาอีก100เหรียญไม่แน่พรุ่งนี้ผมอาจจะไปลงเรือก็ได้อันนี้ก็เอาไว้ก่อน <laughs> โอเคนะครับ แลกเป็นในส่วนของ BNB ไว้แล้วกัน อ่ะโอเคยืนยันไปเลยนะครับเราได้มา 1.2 BNB นะเพื่อนๆคือตอนนี้ผมจะพยายามสะสม BNB นะครับให้ครบ1 BNB ให้ได้ก็คือผมเคยได้1 BNB แล้วก็ไปเล่นในส่วนของ Meme Master ใช่ไหมล่ะ Meme Master แล้วก็ ไม่ค่อยเก็บนะครับก็เสียค่าธรรมเนียมบ้างไปลงเกมนั้นบ้าง นะโอเคนะครับนี่ประมาณนี้ถ้าใครยังงงในเรื่องของที่อยู่นะครับก็ก๊อปในส่วนของตรงนี้ไปนะ แล้วก็มาวางนะครับมาวางในส่วนของโทเค็น มันก็จะโชว์นะครับ แต่ถ้ามันไม่โชว์ก็กด refresh ในหน้าเว็บ แล้วก็วางอีกหนึ่งรอบประมาณนั้นเลย แล้วถ้ามัน error นะครับทำไงต่อ ก็ลองเปลี่ยนเปอร์เซ็นต์ดูนะครับ เมื่อกี้มันแค่ยืนยันในส่วนของนี่นะ ยืนยันตัวเหรียญของคานะครับ เราก็ต้องกด swap อีกหนึ่งครั้ง ไอ้ตรงนี้เดี๋ยวผมขอลองตั้งเป็น 0.5% ดูนะเพื่อนๆ เพื่อผ่านนะครับ ช่วงนี้ค่าแก๊สในส่วนของ Binance แพงนะ ในส่วนของตรงนี้ไม่แพงนะครับ อันนี้ประมาณ 8 บาท 9 บาท ถ้าเป็นอย่างนี้นะ โอเค ยืนยันไปเลย ถ้าไม่ผ่านก็กลับไปตั้ง 1% นั่นเอง โอเค ประมาณนี้นะครับ ราคาเหรียญก็ มีขึ้นมีลงนะ ตามที่เพื่อนๆเห็นเลย แล้วก็ใครที่จะลงทุน นึกถึงความเสี่ยงดีๆนะครับ ไม่แนะนำให้ลงทุน ดูคลิปนี้ไว้แล้วก็ลองคำนวณดูดีๆนะ โอเคนะครับ ตรงนี้ก็ขั้นตอนเรียบร้อยแล้วกลับไปเป็นในส่วนของ BNB ถ้าใครอยากแลกเป็นเหรียญอื่นนะครับ อยากให้มันเหรียญมันไม่แกว่งมาก ก็แลกเป็นในส่วนของ BUSD ได้หรือว่าเป็นเหรียญดอลลาร์ก็ได้เช่นกันนะครับ ในส่วนของตรงนี้ โอเค ก็น่าจะประมาณนี้เพื่อนๆน่าจะเข้าใจนะครับ ถ้าผมตกหล่นในส่วนของข้อมูลตรงไหน ผมก็ขออภัยด้วยละกัน อันนี้ผมตอนแรกว่าจะทำคลิปถอน ในวันที่จริงๆผมอาจจะถอนวันที่ 1 สิงหานะครับ แต่ผมเห็นเพื่อนๆอยากให้ผมถอน อยากแล้วกันนะผมคิดว่าเพื่อนๆอยากให้ผมถอนให้ดูแหละ ก็เลยถอนให้ดูนะครับ แต่ทางที่ดีนะครับ ผมสะสมเหรียญให้เยอะๆ แล้วก็ให้มูลค่าเหรียญมันขึ้นไป1ดอลลาร์ก่อน ค่อยขายก็ได้นะครับ แต่ถ้าใครคิดว่าอยากเอาในส่วนของตัวเหรียญอะ มาแปลงเป็นเหรียญอื่นที่มันมีความน่าเชื่อถือกว่า ถือไว้ให้มันสบายใจ อันนี้ก็แล้วแต่เพื่อนๆเลยนะครับ ผมบังคับไม่ได้ในส่วนของตรงนี้นะครับ ก็ตั้งแต่ หลังจากคลิปนี้เป็นต้นไปนะครับ ก็ไม่น่าจะสงสัยในเรื่องการถอนแล้วเนาะ เพราะว่าผมอาจจะไม่ถอนทีๆแล้วนะครับ อาจจะเป็น5 วันถอนที หรือว่า 1 อาทิตย์ถอนที หรือเป็น 15 วันถอนที ก็จะหลีกเลี่ยงไอเสีย5คาแน่ๆนะ โอ้โห เล่นเกมนึง เดี๋ยวนี้ผมเล่นเกมนึงได้แค่เท่าไหร่เองเพื่อนๆ 0.75 มีแพ้นะ วันนี้แพ้ไป2เลยนะครับ แพ้ไป3ดิ ทางที่รถก็แรง <laughs> แซงทางโค้ง อ่ะ โอเคนะครับ ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆ ผมก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้า บ๊ายบายจ้า